มายด์เคลื่อนไหวผ่านสตอรี่สั้นๆ ให้จบที่เราคนเดียว หลังจากที่มายด์ พัชรบุตร ดิชชู พริตตี้ เอ็ม ซี ไปสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสทางช่อง สาม ถึงเรื่องราวดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ รวมไปถึงปมความขัดแย้งกับเพชรอดีตแฟนหนุ่ม พร้อมทั้งขอโทษนางเอกสาวนิชา ณัฐนิชา แฟนสาวของโตโน่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น มายด์ พัชรบุตรโพสต์ให้จบที่เราคนเดียวเลอะเทอะไปใหญ่ ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า จากประเด็นร้อนๆต่างๆทำให้มายด์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และมีการขุดเรื่องราวของเจ้าตัวขึ้น ทั้งเรื่องที่ในอดีตเคยแต่งงานกับหนุ่มคนหนึ่ง และมีลูกแล้วหนึ่งคน ก่อนที่จะมาคบกับเพชร ภายหลัง รวมไปถึงประเด็นที่มายด์บอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรม โดยบอกว่าคุณแม่ให้มาทั้งหมด ไม่มีของปลอมใดๆทั้งสิ้น ซิลิโคนไม่มี ขอแก้ข่าวเพราะคุณแม่เดือดเรื่องนี้มาก ท่านให้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคนนำคลิปไปทำเป็นไวรัลเต็มโซเชียลเลย ซึ่งหลังจากที่กระแสในโลกออนไลน์ดราม่าหนักล่าสุดมายด์ พัชรบุตร ก็โพสต์ข้อความลง ไอ จี สตอรี่ว่าให้มันจบที่เราคนเดียว พอเถอะค่ะ เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้ว เอาเวลาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขกันดีกว่านะคะ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ